But I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, I'm fucking his cash off. Don't you know Polo skinny towel with the dreads, a little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, still wanna
สวัสดีครับ พบกับในรายการ iix_FranK Gaming ใน Horror Free Download นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Santa's Present นะครับผม ก็มาถึงในเดือนธันวาแล้วนะครับ ในวันที่ 1 ใกล้จะสุขสันต์วันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับผม ใกล้จะถึงปี ใกล้จะสิ้นปีแล้วด้วยเนาะ พี่ยังเป็นเกมเมอร์ 2024 อยู่บ้างนะครับผม แล้วก็มาบอกเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านกำลังจัดวันคริสต์มาสกำลังเตรียมอยู่ด้วย ตอนซานต้ายังไม่มานะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมยังไงกันแน่ เพราะว่าเขาเตรียมคุกกี้ไว้แล้วด้วย แล้วก็นม ไม่แน่ใจว่าพี่ไม่ค่อยได้ดูประวัติศาสตร์เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มันเป็นเกมเนี่ย เป็นเกมน่าสนใจอยู่ด้วย ก็เลยพี่กำลังหาเกมอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะเจอนะ ไป วันคริสต์มาสแล้วเนาะ กดตัว E โอเค โอเคเนาะ อันนี้จะเป็นต้นวันคริสต์มาสของเขา แล้วก็จะมีทั้งคุกกี้แล้วก็จาน เขาให้บอกให้ทำอะไรเอ่ย ให้ทำอะไร จ่ายของขวัญคริสอัน กดตัว Q ให้การอ่านรายละเอียดเนาะ เกมนี้กดชิฟวิ่งไม่ได้นะ โอเค ให้ทำอะไรเอ่ย แล้วให้เอาอะไร คุกกี้ก่อน ไม่ได้เหรอ วางไว้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ของยังไม่มี ของขวัญ อ๋อ ได้ดาวหนึ่งละ เฮ้ย รอยเท้า What? โอเค แล้วอะไรอีกอะ ฮะ ของตก อะไรของตกอะ เมื่อกี้ ไม่ได้เห็น เออ เออ อะไรอะ ฮะ อืม เออ
No, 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 no.
ลงซานต้า ธรรมดาจริงด้วย <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ดูเหมือนเป็นอะไรที่เนื้อเรื่อง เรียบง่ายแต่ง่ายไปหน่อยอาจเร็วอยู่บ้างเนาะถือว่าทำเกมก็ไม่ได้แย่อะไร ด้วยเนาะถือว่า very good จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนูลิงก์ใต้ description นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย